และอย่างที่หลวงตาบอกว่าอย่างเวลาที่เราไปไหนขับรถผ่านวัดให้เราโมทนากับวัดนั้น คนที่สร้างวัดนั้น
ปกติเห็นอะไรก็โมทนาบุญอยู่แล้ว เห็นวัดนี่ก็สาธุผู้ที่สร้างวัดนี้ในอดีตปัจจุบันอนาคต
อืม
บางบางครั้งก็กำหนดไป
ครับ
กราบพระประธาน เพิ่มพลังงานจักรพรรดิเข้าไป
ในทุกรูปลักษณ์
โดยการสับเปนึกถึงหลวงพ่อให้เปเข้าไป
ครับ อืม
แล้วก็เป็นคลื่นเดียวกันกับเรา เข้าใจไหม เวลาใครสวดจักรพรรดิหรือใจสนาคมก็มาตามรูปลักษณ์ที่
อยู่ในวัดนี้
ข้าพเจ้าอธิษฐานเนี่ย ไอ้โลกวิญญาณแถวเนี้ย มนุษย์แถวเนี้ย นั่นคือภาระเราหลวงตานะ แต่คนอื่นไม่รู้
อันนี้คือ หนึ่งในวิธีการบันทึกบุญเหรอครับ
ใช่ ฝากกระแสวนไว้กับโลกวิญญาณและมนุษย์
อืม
โดยเฉพาะวิญญาณเนี่ยที่เป็นทุกข์เนี่ย
ครับ
หรือสุขก็ตาม
อืม
เขาก็ได้เพิ่มอายุ คือบุญ คือความสว่างซึ่งอยู่ในโลกเนี่ย มันมาที่เรา เรากำหนดมาที่เราไง คือเราสวดมนต์นะ ใช่ไหม เราน้อมมา มันก็ไปตามเป้าหมายที่เรา
เพราะจะ
เราสัมผัสนั่นนะสัมผัสทางตาหูจมูกนี่มันก็ไปตามนั้นแหละ
ครับ อืม
แล้วมันก็เพลินนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
สามว่ามันเพลินอย่างนี้ตู้ไม่ทำไม่เป็นไปไม่ได้หรอก มันเพลินแล้ว มันไปของมันเอง
ครับเพราะญาติธรรมเขาอยากรู้เรื่องของการบันทึกบุญนะครับหลวงตาว่ามันมีกี่แบบกี่ประเภทแบบไหนถึงเรียกว่าการบันทึกบุญบ้าง
ได้หมดเลย แผ่เมตตาก็คือการบันทึกบุญ สวดมนต์ก็คือบันทึก นึกถึงพระก็คือบันทึก นึกถึงหลวงพ่อก็บันทึก นึกถึงพระองค์ใดองค์หนึ่งก็บันทึก เห็นรูปลักษณ์พระที่กโมทนาบุญนะ ถ้าเป็นโพธิสัตว์ก็ฝากชีวิตไปด้วย โมทนาบุญท่านเสร็จแล้วก็ฝากชีวิตท่านไว้
ครับ
ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็ไม่เจอกันแล้วหลวงพ่อ ถ้าเป็นปัจเจก หรือพุทธะหรือโพธิสัตว์ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ผมช่วยท่าน ท่านช่วยผมนะครับ ประมาณนี้
ครับหลวงตาครับอันนี้เขาบอกว่าเขาสร้างพระเทพระเองนะครับแล้วก็อธิษฐานพระเองเขาอยากรู้วิธีการที่เขาจะเช็คพลังงานเขาอธิษฐานว่า
มันจะไป
พลังงานที่เขามันเข้าไปไหม
มันไปยากอะไร เลี่ยมเนี่ย แล้วก็แจกไป สมัยหลวงตาทำก็อย่างนี้แหละ
ครับ
เลี่ยมก็แจกไปเลย เดี๋ยวคนที่เราแจกไปนะนี่มันมาบอกเอง
อ๋อ
อ้าวจริง
ครับ
เราจะรู้ได้ไงเราทำเนี่ยหลวงพ่อบอกเองก็เสกได้
อืม
เองกำหนดไปถึงพระเจ้าองค์ปฐม มาถึงองค์พระเจ้าลงข้างหน้านึกถึงบารมีรวมค่าพร้อมบริวารเองก็อัญเชิญเทพพรหมทั้งหลายทุกภพ
ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆเรื่อยๆนะครับหลวงตาเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่เราไปทำแบบนี้
มีประโยชน์มหาศาล เรามีความผูกพัน เรามี ไมตรีต่อกันกับมนุษย์สัตว์วิญญาณ
ครับ
โดยเฉพาะวิญญาณนะช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตนะ
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ทำคนเดียวไม่ได้นะ
อืม
เกิดคนเดียวก็ไม่ได้ด้วย ท่านให้อธิษฐาน ตั้งสัจจะอธิษฐาน สวดกำลังจักรพรรดิ เพื่อน้อมนำกระแสนี้ไป ทั้งสามแดนโลกธาตุ ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล ขออาราธนาบารมีกำลัง สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจก พระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต บารมีรวมหลวงพ่อดูพรหมปัญโยเป็นที่สุด ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สร้างขึ้น จะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะ ก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดูหลวงปู่ทวดก็ตาม จักรพรรดิก็ตาม ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไป ทั้งสามแดนโลกธาตุ ขออัญเชิญเทพหกชั้นภูมิยี่สิบชั้นเทพภูมิทุกชั้น ทุกภพทุกภูมิ สวดกำลังจักรพรรดิพร้อมกัน เพื่อเพิ่มกำลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคีตานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคีตานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคีตานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุ พุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ
น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปตามกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมบรรโจทางเมืองหน้าและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ สัพเพ พุทธา
สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา อา ราปัตตาปัจเจ กานันจะยังพลัง อะระหันตานันจะเตเชนะ รักขังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อะระหันตานันจะเต เช นะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อะระหันตานันจะเต เช นะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
อันพระคุณพระพุทธา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าภาวนา รวมทานศีล และบารมี สมเด็จพระชินสีห์แห่งโพธิญาณ ท่านทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์ ให้ได้หลุดพ้น เข้าถึงพระนิพพาน ความทุกข์ความเศร้าวัฏฏะสงสาร พระพุทธพระธรรมท่านสั่งสอนเรา